สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูจะพาไปตามหาป้าไผ่ทองกันค่ะทุกคน นู่นไงเจอแล้วค่ะ พอมาถึงที่ร้านป้านะคะ พวกเราก็สั่งออเดอร์กันรัวๆเลยค่ะ ของป้าเขาก็จะมีทั้งโคนเล็กโคนใหญ่แล้วก็ขนมปังนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาทเอง ไอศกรีมป้าเขาเป็นร้านดังเจ้าเดิมนะคะ ที่อร่อยมากค่ะ กินแล้วติดใจแน่นอนค่ะทุกคน รีบๆมาสั่งกันนะคะ ช่วยอุดหนุนป้าแกด้วยนะคะ พิกัดอยู่ที่ข้างโรงพยาบาลนะคะ มีขายทุกวันเลย หน้าตาไอศกรีมป้าเขาน่ากินมากค่ะ ป้าเขาให้เยอะมากจริงๆค่ะ ดูสิ จะเป็นหลังอาหารเที่ยงของพวกเราค่ะ กินได้ทุกวัน ไม่เบื่อจริงๆ รีบๆมาตำกัน นี่ค่ะสมาชิกของพวกเราที่มาสั่งป้าทุกวัน ป้าแกจะจำได้ค่ะทุกคน อร่อย